<coughs> ไงครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำ Q and A ตามที่บอกไว้นะครับ นะ โอเคนะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคฮะงั้นมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่า คำถามแรกจากคุณสกายแรปปิ้งนะฮะ ถามว่า Q and A มีแฟนหรือยัง แฟนเป็นคนยังไง กลัวแฟนไหม ผมมีแฟนแล้วฮะ แฟนผมเป็นคนที่น่ารักมาก นิสัยดีเป็นมิตรด้วย แล้วถามว่าผมกลัวแฟนหรือเปล่า <laughs> คนอย่างผมอะกลัวแฟนอยู่แล้ว <laughs> มาต่อกันที่คำถามที่สองนะฮะ จากคุณ No Easy นะฮะ ถามว่า Q and A อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณอยากมาทำแอนิเมชัน สิ่งที่ทำให้ผมอยากทำแอนิเมชันเหรอ ว่างฮะ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ว่าง โอเคฮะ มาต่อกันที่คำถามที่สามนะฮะ จากคุณ The YouTube วี สอง นะฮะ ถามว่า Q and A นายอายุเท่าไหร่ ชอบเกมอะไร ชอบกินอะไร และสอนทำแอนิเมชันหน่อย ผมอายุ สิบห้า ปี สาม เดือนฮะ ชอบเกม อาร์ โอ วี ชอบกินหอยแมงภู่นะฮะ ส่วนสี่ถามทำแอนิเมชันหน่อย ผมมีแผนว่าจะสร้างช่องแยกไปอีกช่องหนึ่งเป็นแบบช่องสอนทำแอนิเมชันพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราติดตามได้เลย อ่ะ มาต่อกันที่คำถามต่อไปนะฮะ จากคุณเลวายอาธานนะฮะ Q and A นายเริ่มหัดทำแอนิเมชันมานานหรือยัง ผมทำแอนิเมชันตั้งแต่ป .หก ครับ ตอนนี้จะขึ้นม .สี่ อยู่แล้วก็ สามปีแล้วนะฮะ สามปีแล้วที่ทำมา <coughs> โอเคคำถามต่อไป จากคุณ จี เอ็ม ไอ คิว นะฮะ ถามว่า Q and A สอนทำแอนิเมชันหน่อย ซ้ำ <coughs> ผมมีแผนว่าจะทำอยู่นะ ช่องแบบ ช่องที่แบบเอาไว้สอนอย่างเดียวไม่มีแอนิเมชันพวกเนี้ย เอาไว้เพื่อสอนอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะทำไว้นะฮะ รอรอรอได้เลยรอได้เลย <coughs> โอเคมาฮะ ต่อกันที่คำถามต่อไปนะฮะ จากคุณอะไรเนี่ย อินเทสโอ้ขอโทษนะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ Q and A ทำไมทำสวยตังงะ ตังงะด้วยนะฮะ อืม น่าจะเป็นเพราะแบบผมทำมาแบบนานมากแล้วนะครับ ผมทำมาสามปีอะครับไม่เก่งได้ไงนะฮะ ก็ดูไว้นะครับอืมอวยตัวเองเก่งชิบหาย <coughs> โอเค มาต่อกันที่คำถามต่อไปนะฮะ จากคุณ Master Studio นะฮะ Q and A เกย์ไหม ชอบเล่นเกมอะไร ทำยังไงให้แอนิเมชัน smooth ผมเกย์หรือเปล่านั่นล่ะ ไม่บอกฮะ ไปคิดกันเอง เกมที่ผมชอบก็บอกไปแล้วนะฮะ อาร์ โอ วี ส่วนทำยังไงให้แอนิเมชัน smooth เดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังในช่องอีกช่องหนึ่งนะฮะ จะสร้างไว้อยู่ โอเค คำถามต่อไปนะฮะ จากคุณอุลตร้าแมน กังกะแซม ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ถามว่า Q and A ทำไมมาทำแอนิเมชันนะฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าฮะ แล้วก็ชอบด้วยอ่ะ เวลาทำมันมันสนุกดีนะฮะ มันสนุกดี